รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม CP RAM The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตทพลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข กับผมต้นกล้านิปุ่นแก้วเรือนครับแหมช่วงนี้นะครับทุกท่านก็เข้าสู่ช่วงปลายปีแล้วนะครับ แต่ความสุขของเราก็ยังอยู่กับเรามาทุกๆ ฤดูตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีเลยทีเดียวครับ และเข้าสู่รายการช่วงแรกของเราเลยครับ กับ Happy Box สุขแกะกล่อง จะมีความสุขอะไรมาให้ได้แกะกล่องกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
บริษัทเซ็นทรัลมาร์เก็ตติ้งกรุ๊ปจำกัด CMG ในเครือเซ็นทรัลรีเทลผู้นำเข้าและจำหน่ายนาฬิกา G-Shock ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ส่งแคมเปญ Tough Like You เจาะตลาดกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบกีฬา พร้อมจับมือพันธมิตรใหม่ ONE Championship ดึงซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน นักมวยชื่อดังระดับโลกเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ตอกย้ำภาพลักษณ์แบรนด์นาฬิกาสุดแกร่ง
การตลาดโดยรวมอะค่ะของตลาดนาฬิกาค่อนข้างมีการแข่งขันกันสูง ในส่วนของ G-Shock เรายังคงเป็นเจ้าตลาดอยู่ซึ่งถือว่าประเทศไทยค่ะเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นตลาดหลักของG-Shock Casio ในเอเชียค่ะกลุ่มของนักกีฬาค่ะก็ถือว่าลูกค้าที่ชื่นชอบในแง่ของการออกกำลังกายเนี่ยแล้วก็รักสุขภาพเนี่ยเป็นกลุ่มตลาดที่มีการเติบโตสูงมาก ซึ่งนั่นเป็นหนึ่งในตลาดที่ G-Shock ต้องการที่จะ บุกตลาดตรงนี้ในส่วนของ G-Shock เองอะค่ะเรามีเรื่องของกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการที่จะบุกก็คือในกลุ่มของตลาดแฟชั่น กลุ่ม art กลุ่ม music แล้วก็กลุ่มสปอร์ตซึ่งสำหรับในวันนี้ที่เราเปิดตัวซูเปอร์บอน เป็น brand ambassador ของเราก็ถือว่าเราต้องการที่จะตอบโจทย์ตรงนี้แล้วก็ขยายตลาดเข้าสู่กลุ่มนี้ค่ะ
สำหรับนาฬิกา iconic รุ่น G-Steel GM 2110D Metal Series เป็นรุ่นที่ลงตัวระหว่างไลฟ์สไตล์แฟชั่นและความแกร่งตามแบบฉบับของ G-Shock ตัวเรือนเป็นโลหะที่มีดีไซน์หรูหราและแข็งแรง ทนทาน เหมาะกับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการสวมใส่ในโอกาสพิเศษทำให้ตอบโจทย์ทั้งในแง่ของการใช้งานและความโดดเด่นในสไตล์ค่ะ Fujifilm Business Innovation ประเทศไทยเดินหน้าประกาศทิศทางกลยุทธ์ไตรมาส 3 ของปี 2024 Make a Leap to the New Stage ที่มุ่งเน้นการพัฒนาโซลูชันดิจิทัลเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจไทย ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เชื่อมโยง 4 องค์ประกอบสำคัญตั้งเป้าขยายฐานลูกค้า และรักษาความเป็นผู้นำในตลาดเครื่องพิมพ์และโซลูชันดิจิทัล
ผลิตภัณฑ์เรือธงของเรานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เรือธงเราต้องมาจากความต้องการตลาดเป็นหลักก่อนนะครับ ซึ่งเราก็ได้จากการที่เราได้คุยกับลูกค้านะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นเรื่องของการทำตัว e-form นะครับ ตัว OCR นะครับกระดาษให้มันเป็นตัวดิจิตอลนะครับ content นะครับแล้วก็มีเรื่องของการทำ workflow ต่างๆนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เราจะตอบโจทย์ได้ด้วยผลิตภัณฑ์ของเราเองก็คือตัว Fujifilm iView Pro ด้วยนะครับ ที่สามารถทำเรื่องทั้งหมดได้เช่นเดียวกันครับผม
So we have a strong intention to transform our business from the current, just to selling the product, multifunction device, to the solution business, to the utilize our digital technology and the Fujifilm, the AI that based some solution technology. That is our key strategy. This is not only Thailand. I think most of customer in the world, the same requirement. So we want to support all the customer, not in Thailand, not only in Thailand, and to some global company and of course Thailand company to operate in the overseas. Those kind of company also we try our best to support their business more efficient and more strong, and we want to grow with customers as well. Thank you so much.
ตลาดญี่ปุ่นทองหล่อนิฮอนอิชิบะ ศูนย์รวมวัตถุดิบพรีเมียมและอาหารญี่ปุ่นที่คัดสรรให้เป็นสุดยอดของวัตถุดิบจากประเทศญี่ปุ่น ส่งตรงมาจากตลาดปลาโทโยสึ เป็นตลาดค้าส่งอาหารทะเลสดที่สำคัญของกรุงโตเกียว ได้ทำพิธีเปิด Lenovo Grand Opening อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
ตลาดญี่ปุ่นทองหล่อที่นี่นะคะ จริงๆแล้วเปิดปีนี้เป็นปีที่ 7 นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็มีการปรับในเรื่องของรูปแบบโฉมใหม่ให้กับตลาดของเรานะคะ ก็สำหรับตลาดนี้จะเป็นตลาดที่นำเข้าสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นปลา หรือว่ามีสินค้าต่างๆ จากประเทศญี่ปุ่นที่เป็นพรีเมียมนะคะ มารวมอยู่ที่ตลาดญี่ปุ่นทองหล่อแห่งนี้ แล้วก็จะมีการเปิดในส่วนของอิจิบะไดนิ่งที่ทุกคนสามารถที่จะเข้ามารับประทานอาหารทะเลแบบสดๆ แล้วก็รวมถึงเครื่องดื่มดีๆจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ และรวมถึงจะมีคอนเซปต์ที่เกี่ยวกับExperience Dining นะคะที่ให้ทุกคนสามารถที่จะมาเรียนรู้การทำอาหารญี่ปุ่น หรือว่าการเรียนรู้ในการ pairing อาหารกับเครื่องดื่มญี่ปุ่นต่างๆ ได้ด้วยที่นี่ค่ะ
สำหรับคนที่ชอบอาหารญี่ปุ่น ตลาดญี่ปุ่นทองหล่อนิฮอนอิชิบะ แลนด์มาร์คใจกลางเมืองมุ่งหวังอยากให้เป็นศูนย์กลางนำวัตถุดิบเข้ามายังประเทศไทย สดใหม่ราคาดีที่มีคุณภาพ เพื่อให้คนไทยดื่มด่ำกับสไตล์ญี่ปุ่น เปิดประสบการณ์ใหม่กับมื้ออาหารสุดพิเศษ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา โดยวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เปิดบริการถึงเที่ยงคืนค่ะ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลในเครือเซ็นทรัลรีเทลตอกย้ำการเป็น destination สำหรับการช็อปของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ส่งแคมเปญเซ็นทรัล Let's Celebrate 2025 เฉลิมฉลองส่งท้ายปีกับของขวัญที่รู้ใจคุณและคนที่คุณรัก ระหว่างวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ถึง 6 มกราคม 2568 พร้อมกิจกรรมสุดสร้างสรรค์ตอบโจทย์ความสุขสำหรับทุกครอบครัวค่ะ
สำหรับใครที่เป็นคอตกแต่งบ้านหรือว่าจะซื้อของไปฝาก ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเรียนเชิญได้เลย ครบจบในที่เดียวมากๆเลยครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ใครที่อยากร่วมส่งต่อความสุขนะครับ ให้น้องๆโรงเรียนเศรษฐเสถียรนะครับ ก็เรียนเชิญนี่เลยซื้อโปสการ์ดก็มาอุดหนุน ได้ความสุขแล้วก็ได้ส่งมอบความสุขให้กับใครหลาย ๆ คนด้วยครับ เรียนเชิญครับ แล้วก็สำหรับใครที่ ยังไม่มีของไปให้กับคนที่รัก หรือว่าต้องการจะตกแต่งบ้านนะครับเรียนเชิญนี่เลยกิจกรรมนี้เลยครับ มาช็อปได้เลย
มาร่วมเติมเต็มความสุขช่วงเวลาสุดพิเศษแห่งปีกับการตกแต่งบรรยากาศทั่วทั้งห้างเซ็นทรัลทุกสาขา พร้อมพาเหรดกิจกรรมสุดสร้างสรรค์สำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยสีสันความสนุกจากเหล่าซานตาคลอสและผองเพื่อน เพลิดเพลินไปกับบทเพลงและเสียงดนตรีประจำเทศกาลและอีกหลากหลายกิจกรรมจากแบรนด์ชั้นนำทุกชั้นทุกแผนกที่จะมาร่วมส่งมอบความสุขตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึงวันที่ 6 มกราคม 2568 ค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ประกาศผลผู้ชนะโครงการ TAT Travel Tech Startup 2024 กิจกรรมบ่มเพาะและโจทย์ด้านการท่องเที่ยวสุดท้าทาย ร่วมกับพันธมิตรผู้เชี่ยวชาญภายใต้แนวคิด World and Me โดยมีทีมผู้ประกอบการสตาร์ทอัพที่มีแผนธุรกิจที่โดดเด่น และได้รับคัดเลือกคะแนนสูงสุด 3 อันดับจากทั้งหมด 12 ทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย
ครับต้องบอกว่า TAT Travel Tech Startup นะครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ททท.มีความตั้งใจมากนะครับ ตั้งใจที่จะทำที่จะรังสรรค์กิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ เราให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเรื่องของสตาร์ทอัพนะครับ เรื่องของความมีความเชื่อมั่นในส่วนของคนไทยที่มีแนวคิดสร้างสรรค์นะครับ แต่ปีนี้เราเน้นหนักในเรื่องของความยั่งยืนเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะสู่ ฐานรากของประชาชนของเรานะครับ เพราะฉะนั้น ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบที่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่เราได้ร่วมกับหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มาเป็นพันธมิตรกันในการที่จะดำเนินขับเคลื่อนต่อไปอย่างต่อเนื่องครับ
โครงการ TAT Travel Tech Startup 2024 สะท้อนความตั้งใจของททท.ในการยกระดับห่วงโซ่อุปทาน โดยเฉพาะการพัฒนาเครือข่ายผู้ประกอบการรายย่อยหรือสตาร์ทอัพ ผ่านการบ่มเพาะองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวในปัจจุบัน รวมทั้งสร้างโอกาสความร่วมมือ ระหว่างองค์กรภาครัฐ เอกชนด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อเพิ่มมูลค่าคุณภาพและมาตรฐานแก่สินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวไทย
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม CP RAM The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตท.พลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
กลับมาต่อกันกับเรื่องราวความสุขดีๆกับช่วงสุขรีวอร์ดนะครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
งานสัมมนากำหนดทิศทางการทดสอบและการวัดระดับทักษะภาษาระดับนานาชาติประจำปี 2567 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21-23 พฤศจิกายนนี้ ที่กรุงเทพมหานคร โดยครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 12 รวบรวมผู้กำหนดนโยบาย นักวิชาการ คุณครู และผู้เชี่ยวชาญ ด้านการวัดระดับทักษะภาษา เพื่อผนึกความร่วมมือแบ่งปันไอเดีย และศึกษาเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในการวัดระดับทักษะภาษา งานสัมมนานี้จัดขึ้นโดย British Council องค์กรนานาชาติเพื่อความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม และโอกาสทางการศึกษาจากสหราชอาณาจักร โดยปีนี้ถูกจัดขึ้นในหัวข้ออิทธิพลของการวัดระดับทักษะภาษาที่มีต่อบุคคลและสังคม เชิญชวนให้พิจารณาถึงผลของการเรียนรู้ และการวัดระดับทักษะภาษาที่มีต่อการพัฒนาด้านสังคมและเศรษฐกิจ การยกระดับคุณภาพการศึกษา และการเสริมสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งการประชุมทั้ง 3 วันเต็มไปด้วยการนำเสนองานวิจัยระดับโลก งานใหม่ๆ รวมไปถึงเครื่องมือที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงค่ะ สำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์การมหาชนจังหวัดปทุมธานี เตรียมจัดงานมหกรรมภูมิพลังแผ่นดิน ระหว่างวันที่ 5-8 ธันวาคม เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณและพระอัจฉริยภาพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรด้านการพัฒนาทรัพยากรดิน ที่สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัล นักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม และกำหนดให้ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก
ภาคการเกษตรเองถ้าไม่มีดินดินไม่ดีเนี่ยดินไม่ดีน้ำไม่ดีเนี่ยภาคเกษตรก็ไปไม่ได้นะครับถึงแม้จะน้ำดีดินไม่ดีมันก็ไปไม่ได้ฉะนั้นความสำคัญอยู่ที่ดินนะครับก็เนี่ยจะมาในเรื่องของการทำยังไงให้ดินมันอุดมสมบูรณ์เหมาะสมกับพื้นที่ในการปลูกของการเกษตรเราก็จะ มีผู้ที่น้อมนำนะครับเอามาแสดงนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมีทั้งนิทรรศการนะครับนิทรรศการของพระองค์ท่านด้วยต่างๆนะครับมีการเสวนาต่างๆนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆจากเครือข่ายก็เราก็เอามาโชว์ชิมช็อปนะครับอะไรต่างๆนะครับ ก็จะได้มีงานนี้จะเป็นงานที่เราจัดทุกปีอยู่ละในวันที่5ธันวาคมนะครับครับก็ขออนุญาตกราบเรียนวัตถุประสงค์หลักๆของเราตรงนี้ครับ
ภายในงานมหกรรมภูมิพลังแผ่นดินจะได้พบกับการจัดแสดงนิทรรศการ กิจกรรมเรียนรู้ เพลิดเพลินกับตลาดเศรษฐกิจพอเพียง และอีกหลากหลายกิจกรรมที่พลาดไม่ได้ ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี และช่องทางออนไลน์ Facebook พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ ระหว่างวันที่ 5-8 ธันวาคมนี้ค่ะ นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในพิธีเปิดงานการประชุมเครือข่ายบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมประจำปี 2567 และปาฐกถาพิเศษภายใต้หัวข้อ Rising Minds จุดประกายนักวิจัยรุ่นใหม่สู่เครือข่ายความร่วมมือเพื่ออนาคตชาติ
เรากำลังสร้างระบบเครือข่ายของนักวิจัยที่อยู่ใน ระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ให้เข้ามาทำงานร่วมกันแบบสานพลังนะคะ ส่วนอันที่สองในแง่ของวัตถุประสงค์ก็คือ นักวิจัยในระบบของวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของเราได้จะมาแลกเปลี่ยนความรู้และองค์ความรู้ที่เขาทำวิจัยและสร้างนวัตกรรมมาแล้วนะคะ มาพูดคุยกันเพื่อที่จะทำให้เกิดการต่อยอด ส่วนวัตถุประสงค์ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของการที่เขาจะมีกระบวนการในแง่ของการทำงานใหม่ร่วมกันสร้างทีมนะคะหรือที่เรียกว่าสร้างระบบของการทำงานแบบเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อที่เรียกว่า Synergy and Boundaryless
นับเป็นเวทีที่ส่งเสริมนักวิจัยรุ่นใหม่ร่วมกับนักวิจัยอาวุโสผู้มีประสบการณ์รวมถึงเครือข่ายที่แข็งแกร่งในการพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมที่ตอบโจทย์สำคัญของประเทศ โดยกระทรวงอวได้เปิดตัวแผนพัฒนากำลังคนภายใต้แนวคิดบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จมุ่งให้ไทยเป็นผู้นำด้านการเสริมศักยภาพบุคลากรยุคใหม่ ตอบโจทย์ความต้องการภาคอุตสาหกรรมผลักดันให้ประเทศไทยก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคและระดับโลก นายเสริมชัยเซียวสิริถาวรผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 10 พร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องนำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำเขื่อนพระราม 6 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเขื่อนพระราม 6 ไม่เพียงสะท้อนการเป็นต้นแบบโครงสร้างพื้นฐานด้านชลประทาน แต่ยังพิสูจน์ให้เห็นถึงการพัฒนาที่ครอบคลุมทุกมิติทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม
เขื่อนพระราม 6นะครับเป็นเขื่อนแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับเป็นปีที่ครบ 100 ปีพอดีนะครับ ซึ่ง ทาง กรมชลประทานนะครับ ได้ดูแลต่อเนื่องมาในการ รับใช้ประชาชนหรือทำการ นะครับบริหารจัดการน้ำนะครับ ตั้งแต่เริ่มสร้างมาจนถึงปัจจุบันก็ไม่ได้หยุดเลยนะครับ ในการทำหน้าที่ของเขื่อน ซึ่งก็สามารถยังประโยชน์ให้ประชาชนนะครับ ซึ่งทำการเกษตรที่อยู่ในเขตโครงการนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ปัจจุบัน ก็ยังใช้การได้ดีนะครับ แล้วก็มีการบำรุงรักษาต่อเนื่องอยู่ตลอดนะครับ
ผมก็หนึ่งในประชาชนที่อาศัยตรงนี้อยู่นะครับ ได้ผลประโยชน์ตรงนี้อยู่ สิ่งที่ผมได้ก็คือตั้งแต่อายุเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยันตอนนี้60 ปีละ ผมก็อาศัยตรงนี้นะครับ เป็นแหล่งทำมาหากินนะครับ ในการปลูกข้าวหาปลานะครับ
เขื่อนพระรามหกในมุมมองของผมนะครับ ก็ เป็นเขื่อน ทดน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำ เวลา ฤดูแล้งนะครับ แล้วก็ชาวบ้านเพื่อใช้ ในการอุปโภคบริโภคครับ
ก็น้ำจากเขื่อนพระราม 6นะครับ ก็ มีประโยชน์มากเลยครับ เพราะว่า นำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคในการเพาะปลูก แล้วก็เป็นแบบว่า เหมือนเป็นน้ำแหล่งหลักๆเลยที่ใช้ในชุมชนแถวนี้ แล้วก็ในจังหวัดทั่วๆแถวๆนี้ครับ
เครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวานสนับสนุนโดยแผนอาหารเพื่อสุขภาวะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ดำเนินงานเพื่อลดการบริโภคน้ำตาลของคนไทยมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านนโยบายทางภาครัฐและระดับพื้นที่ภาคประชาชนในจังหวัดพะเยา โดยล่าสุดใช้ทฤษฎีสะกิดพิชิตน้ำตาล โดยการใช้รูปภาพหรือข้อความชวนสะกิดให้คนสนใจลดบริโภคน้ำตาลลงได้
ด้วยภารกิจหลักก็คือวันนี้รพสตถ่ายโอนมาอยู่ในสังกัดอบจ.พะเยาทั้ง 54 แห่งนะครับในจังหวัดพะเยานะครับวันนี้เรื่องสุขภาพเราก็ส่งเสริมสุขภาพพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ด้วย ผมได้มาฟังวันนี้กับโครงการ กินแบบลดหวานครับผมก็ว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับผมก็อยากส่งเสริมวันนี้นำร่องที่รพสตห้วยเจริญราษฎร์นะครับแล้วก็อยากจะส่งเสริมไปทุกรพสตในจังหวัดพะเยาครับให้พี่น้องประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของตรงนี้นะครับ
ผมคิดว่าเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้เนี่ยเป็นพื้นฐาน สำหรับการที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวพฤติกรรมนะครับโดยเฉพาะพฤติกรรมสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการกินโดยเฉพาะการกินของหวานมันเค็มการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมได้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้ สร้างความรู้เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับกับประชาชนเมื่อรู้เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ย ทำได้ไหมนะครับการที่จะไปทำได้เนี่ยนอกจากรู้และเข้าใจทำได้เนี่ยจะต้องไปปรับเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในครอบครัวอยู่ในชุมชนเนี่ยทำอย่างไรที่จะส่งเสริมความรู้ความเข้าใจนั้นเนี่ยให้สามารถกลายเป็นพฤติกรรมที่ถาวรตรงนี้ได้นะครับ
จากการขับเคลื่อนของเครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวานจังหวัดพะเยาที่ใช้หลักสะกิดรูปภาพข้อความสร้างความเข้าใจ ชี้นำให้ทางผู้บริโภคเลือกหวานน้อยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพ โดยเฉพาะพฤติกรรมการกิน และในที่สุดก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นได้ค่ะ
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม CP RAM The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่วง Happy Share ครับ และช่วงนี้จะมีความสุขอะไรมาแชร์ให้ทุกคนได้รับฟังกันบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ
ขยะเปียกส่งกลิ่นเหม็น
ขยะเปียกเห็นแล้วหยี
แต่รู้ไหมคะ ขยะอาหารเปลี่ยนเป็นเงินได้
จริงเหรอ ขายได้ด้วยเหรอ
จริงสิคะ เรายังเปลี่ยนขยะอาหารให้สร้างประโยชน์ สร้างปุ๋ย สร้างอากาศ สร้างรายได้ แถมยังช่วยลดโลกร้อนได้อีกค่ะ
แค่มี นี่เลย
ถัง
ครับกระทรวงมหาดไทยได้คิดนโยบายในเรื่องของการแก้ไขปัญหาขยะเปียกลดโลกร้อน โดยที่ได้จัดทำโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนขึ้นมานะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเนี่ยเรารับรองได้ 150 อบท เป็นปริมาณคาร์บอนเครดิตได้รวมของจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยจำนวน 4,673 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ถือว่าเป็น 22 จังหวัดแรกที่ได้มีการรับรองของประเทศไทยครับ
แต่ก่อนเราใช้ระบบถังขยะแจกทุกครัวเรือนเป็นขยะแบบยางรถยนต์เราเลยมีความคิดว่าทำไงเราถึงจะจำกัดขยะต้นทางได้โดยเฉพาะขยะที่เราเก็บผสมกันระหว่างขยะเปียกขยะแห้งขยะรีไซเคิลและขยะเป็นพิษนี่ไปส่งที่ทิ้งขยะเราไม่มีที่ทิ้งขยะไปไหนเขาก็ไม่รับเราต้องเสียค่าใช้จ่ายตัวนี้สูงมากครับ
ย้ำนะครับเพียงแค่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งร่วมกันจัดทำถังขยะเปียกและคัดแยกขยะแค่นั้นง่ายๆ เราทุกคนทำได้
มาครับ มาช่วยกันทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนกันครับ เริ่มที่ 1 เตรียมถัง 2. ฝังดิน 3. นำเศษอาหารเทใส่ถังและปิดฝา 4. กวนทุกครั้งเมื่อนำเศษอาหารใส่ในถัง และ 5. เมื่อปริมาณเศษอาหารสูงเท่าระดับพื้นดิน ให้เอาถังออกและฝังกลบ
ความสำเร็จของโครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของพี่น้องประชาชนและก็ผู้นำหมู่บ้านจุดสำคัญคือเราสร้างจิตสำนึกติดแล้วหมายความว่าจุดติดเขาก็ยินดีที่จะทำตามที่เราจัดการให้ฉะนั้นเงินที่ได้มาจากคาร์บอนเครดิตนี่เราก็จะไปต่อยอดในการเสริมสร้างกำลังใจให้กับผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบในโครงการนี้ครับ
ทางเทศบาลเมืองแสนสุขเราให้ความสำคัญในเรื่องการแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นทาง แล้วก็กลางทางแล้วก็ปลายทางด้วยนะครับ ก็จะมีการดำเนินงานในนโยบายหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะในเรื่องขยะเปียกเราเริ่มปฏิบัติการอย่างจริงจังในช่วงประมาณกลางปี 2565 ซึ่งเราก็จะมีการประชุมชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข ซึ่งเรามีอยู่ 25 ชุมชนนะครับ เพื่อที่จะทำการอบรมชุมชนของเราในเรื่องการบริหารจัดการขยะเปียกเป็นพิเศษ โดยเทศบาลเมืองแสนสุขได้ทำการซื้อที่ดินนะครับมาจัดการทำศูนย์บริหารจัดการขยะ แล้วก็ศูนย์บริหารเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ รวมถึงจัดตั้งโรงเรือนพิเศษที่จะมีสำหรับกิจกรรมทางด้านการคัดแยกขยะ แล้วก็การบริหารจัดการขยะเปียก
ทางเทศบาลเมืองแสนสุขเองก็เป็นเทศบาลที่ ต้องจัดการขยะรายวันที่มันมากอยู่แล้วเนี่ยก็ดีเห็นดีด้วยในกลุ่มเครือข่าย ก็เลยให้พวกพี่อย่างเงี้ยมาช่วยกันตั้งกลุ่มเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกเพื่อกระตุ้นให้คนในท้องถิ่นได้ รู้จักการดูแล รักษาทำให้ขยะในบ้านลดลง จากที่เราได้เชิญชวน ครอบครัวในเทศบาลนะคะได้ครัวเรือนประมาณ 1,320 ครัวเรือน ซึ่งถือว่าเกินครึ่งนะของจำนวนครัวเรือนที่สามารถตั้งถังขยะเปียกได้ ซึ่งเราเชิญชวนไปเนี่ยปรากฏว่าเราได้มาเป็นคาร์บอนเครดิตเนี่ยตกประมาณ 20 ตัน ซึ่งพอได้ตรงนี้ปุ๊บแปลงเป็นค่าเงินมาได้ราวๆ 4,000 จากนั้นเนี่ยไอ้เงิน 4,000 ตรงเนี้ยมาอบรมให้เกิดความรู้กับคนในเครือข่ายได้รู้ว่าเอ้ยขยะเปียกมีมูลค่านะทำให้เกิดกันนี้ได้ แล้วก็ทำให้เขาได้มีความรู้เรื่องการคัดแยกขยะด้วย
บ้านฉันมีถังขยะเปียกลดโลกร้อนทำให้อากาศสดชื่น
บ้านคุณมีถังขยะเปียกแล้วหรือยัง ถ้ายัง ทำเลย
การดูแลโลกใบนี้ไม่ใช่หน้าที่ของผม แต่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่ต้องมาร่วมกันคัดแยกขยะอาหาร ขอเชิญชวนหน่วยงานภาคีเครือข่าย และภาคเอกชน ร่วมกันสนับสนุนคาร์บอนเครดิตจากโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเทศไทย ได้ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น หรือสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดทั่วประเทศครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจาก Rejune Collagen และผู้สนับสนุนสถานที่สวยๆครับกับ The Put English Garden ครับ และสำหรับวันนี้เวลาแห่งความสุขของเราก็ได้หมดลงแล้วในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วพบกันอีกครั้งในรายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขครั้งต่อไป กับผมต้นกล้านิปุนแก้วเรือน วันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ